ครับวันนี้แมนเกษตร เก้าจุดศูนย์ จะมาอัปเดต ตัวด้วงนะครับให้เพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับก่อนหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ให้การสนับสนุนและสนใจแล้วมีเพื่อนเพื่อนเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันเยอะเลยก็เดี๋ยวผมก็จะพยายามอัปเดตให้ให้ให้เพื่อนๆได้ดูวันนี้นะครับ ก็ด้วงของผมจะครบสี่สิบวันแล้วนะครับวันนี้จะทำการ ทำให้เขาเข้าฝักนะครับโดยก็เป็นการทำพ่อแม่พันธุ์อีกทีหนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ฮะเพื่อนๆครบสี่สิบวันแล้ว นี่ฮะเพื่อนๆเข้ามาดูใกล้ๆนะ นะครับ อันนี้นะฮะ จะเป็นด้วงที่ครบสี่สิบวัน ลักษณะของตัวเขานี่ถือว่าอายุนี่ถือว่าได้เลยนะครับมี สีน้ำตาลเข้มตรงใกล้หัวนะครับก็ลักษณะของตัวเขาก็จะใหญ่ นะเพื่อนๆมาดูใกล้ๆเลยนะ
บึ้มบัม
ตัวใหญ่มากเลยนะ
ตัวแบบบึ้มบัมซัมเบ้อะ
ใช่ครับ นี่ฮะ
เนาะ
นี่คือด้วงสี่สิบวันเพื่อนๆ
แล้วมันจะเป็นด้วงตอนไหน
นี่ฮะโอ้โห นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำการให้เขาเข้าฝักนะครับเพราะว่าเขาก็ สี่สิบวันนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะอ่าอันนี้อันนี้ จะมีอีกอันหนึ่งอันนี้อยู่ที่สามสิบ นะครับ ตัวนี้อยู่ที่สามสิบห้าวัน อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวนี้อยู่ที่สามสิบวัน นะครับ อันนี้อันนี้จะเป็นคอกที่สอง ครับที่ผมทำก็เดี๋ยวตัวนี้ก็ จะให้เขา เอ่อ กินไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวตัวนี้ก็จะมาทำการเข้าฝักอีกทีหนึ่งก็เพื่อทำพ่อแม่พันธุ์อีกทีหนึ่ง ครับตัวนี้เพื่อนๆเรียบร้อยนะครับผมก็ได้คัดตัว พ่อแม่พันธุ์อ่าตัวด้วงที่ได้อายุครบสี่สิบแล้วไว้นะนี่ฮะคืออายุครบสี่สิบวันก็ยังมีตัวที่มันเล็กๆบ้างนะครับเพื่อนๆนี่อันนี้เดี๋ยวผมก็จะย้ายให้เขาไปอยู่ใน อ่ากระมังที่ยังเลี้ยง ด้วงที่อายุไม่ครบนะครับให้เขาโตไปก่อนก็ยังมีที่เขายังเล็กอยู่เดี๋ยวจะมานับด้วยนะครับว่า อ่าผมทำเป็นพ่อแม่พันธุ์กี่ตัว อ่าอันดับแรกนะครับก็ใช้กระมังตัวเดิมแล้วก็ใช้อ่า เป็นอาหารเก่าครับเป็นวางพื้นบางๆก่อน นะครับ วางพื้นบางๆก่อน นะครับ อันนี้ก็ศึกษาตามใน YouTube ที่ พี่ๆเขาได้สอนไว้นะครับ ก็อันนี้ตัวนี้ก็คือเอาไว้ให้ด้วงเขาได้บางตัวที่เขานี่ก็ให้เขาได้ทานอาหารด้วย นะครับ วางบางๆนะครับ นี่นะฮะ วางบางๆเสร็จ เราก็จะ เอาตัวกาบมะพร้าวนะครับ อันนี้ก็ได้แช่น้ำไว้ให้มีความชื้นบ้างนะครับ วางเรียงอย่างนี้นะฮะ เรียงให้มิดชิดเลยนะครับเพื่อน เรียงให้เขาแบบชิดกันเลย วางใหม่ ทำไปเป็นชั้นๆชั้นๆขึ้นไปนะครับ เพื่อนให้เขา แต่แต่ละชั้นก็ให้ให้ชิดๆกันนะฮะ นี่นะฮะ ตัวกาบมะพร้าวนี่เราก็ให้เขามีความชื้นบ้างนะครับ จะได้อ่าด้วงเขาจะได้เข้าง่ายๆนะครับ ทำเป็นชั้นๆชั้นๆไปเรื่อยๆให้หนาที่สุดนะครับเพื่อนๆ กาบมะพร้าวยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ก็จะทำให้เขา เข้าฝักได้ เยอะๆนะครับ ก็ยังต้องมีการรักษาความชื้นของ ตัว กะลาไอตัวกาบมะพร้าวด้วยนะครับเพื่อนๆกาบมะพร้าวก็ใช้ได้ทั้งกาบแห้งแล้วก็กาบสดนะครับ แต่ว่า ตัวกาบสดนี่ จะทำให้เขาเข้าฝักยากกว่า อันนี้ก็เป็น ครั้งแรกนะครับเพื่อนๆ ผิดพลาดประการใดนี่ก็ เพื่อนๆที่ พอรู้นี่ก็แจ้งมา ในคอมเมนต์ได้นะครับ เทใส่ไปเลยนะครับเพื่อนๆ ใส่ไปเลยเดี๋ยวเขาก็จะมุดเข้าไปเองนะ ทั้งหมดนะครับที่ผมนับได้นะครับเมื่อกี้ผมนับไว้นะฮะ ก็อยู่ที่ ร้อยสามสิบแม่นะครับ ร้อยสามสิบตัวนะฮะในนี้ ร้อยสามสิบตัวเดี๋ยวเขาก็จะเข้าฝัก ส่วนตัวนี้ก็ยังเล็กอยู่นะครับ นี่ผมก็จะคัด มาใส่ไว้ใน กระบะนี้นะครับ ที่เขา ต้องกินอาหารต่อ ให้เขาได้กินอาหารต่อ นี่เรียบร้อยครับ เมื่อกี้ผมนับได้ร้อยสามสิบตัวนะครับเราก็เอาอาหารที่เขาทานเสร็จแล้วนะครับโปะเลย นะครับ ปิดเลยนะฮะเพื่อน ปิดให้แน่นเลย กดนิดนึงฮะ กดพอตึงมือ ปิดเลย ปิดไว้อย่างนี้เลยนะ นี่ครับ กดนิดนึงให้แน่นๆ อย่างนี้นะครับก็เสร็จเป็นอันเสร็จแล้วอีกสิบห้าวันนะเพื่อนๆอีกสิบห้าวันเราก็จะมา แกะฝักเขาย้ายอีกทีหนึ่งนะครับเพราะเขาจะม้วนตัวเป็นฝักก็เท่าที่ดูในคลิปนะครับผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันก็อยากจะ มาดูเดี๋ยวฝากเพื่อนๆติดตามนะครับอีกสิบห้าวันเราก็จะมาแกะอีกทีพอดีสิบห้าวันตัวโน้นก็ อีกฐานหนึ่งก็จะได้เป็นลักษณะของเข้าฝักได้เหมือนกันพอดีเลยนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะเป็นกำลังใจให้นะครับแมนเกษตรเก้าจุดศูนย์
เพื่อนๆอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แมนเกษตรเก้าจุดศูนย์ด้วยนะครับ
วันนี้ก็ สำเร็จไปแล้วนะครับการ เอาด้วงเข้าฝักเพื่อทำพ่อแม่พันธุ์อีกทีหนึ่ง ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันไปนะครับเพื่อนๆที่อยากจะชิมอยากจะอะไรก็รอก่อนนะฮะทำแม่พันธุ์ก่อน นะครับวันนี้ก็แมนเกษตรเก้าจุดศูนย์ก็ขอ ลาเพื่อนๆไป เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับ